ผู้จัดดังรีบคว้าตัว โม มนชนก จ่อลงละครเรื่องแรก ทิ้งทวนกับทางช่อง 3 ด้วยการพลิกบทบาทชนิดที่ทำเอาคนดูเกลียดกันทั้งประเทศ สำหรับโม มนชนก แสงฉายเพียงเพ็ญกับละครเรื่องล่าสุดคู่เวรที่เจ้าตัวเล่นได้สมบทบาท โดยเธอได้แจ้งข่าวว่าละครเรื่องคู่เวรจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เล่นกับทางช่อง 3 ในฐานะนักแสดงก่อนที่จะผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ ซึ่งโม มนชนกเปิดใจกับทางไทยรัฐออนไลน์ว่า ละครคู่เวรเป็นผลงานเรื่องสุดท้ายกับทางช่อง 3 ไม่ต่อสัญญาเป็นนักแสดงอิสระ โมได้บอกว่าก่อนหน้านี้โมเป็นฟรีแลนซ์ก่อนที่จะมาอยู่ช่อง 3 ละครติดต่อมาเยอะมาก ฟรีทีวี ออนไลน์ แต่ด้วยความที่โมโตแล้ว และอยากรู้สึกว่าอยากจะเล่นบทบาทที่มันท้าทายความสามารถตัวเอง โมก็เลยค่อนข้างที่จะเลือกหน่อย ก็เพิ่งตัดสินใจรับละครพี่ชอตพี่เอส มั่นใจเพราะเคยร่วมงานกันมาก่อน โมพยายามเลือกบท ไม่อยากเล่นซ้ำในช่วงเวลาใกล้ๆ แต่ถ้าโอกาสมาโมก็รับ โมไม่ตอบหรอกว่าจะปีนี้จะรับละคร3เรื่อง หรือปีนี้จะรับละคร1เรื่อง มันอยู่ที่จังหวะชีวิตมากกว่า ณ ตอนนี้โมมีความสุขกับการเป็นนักแสดงอิสระ แต่ถ้าวันหนึ่งมีโอกาสที่ดี โมอาจจะทำก็ได้ โมตอบไม่ได้ ถามว่าเนื้อหอมไหม ก็หอม ตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับช่อง 3 สำหรับโม มนชนก นางเอกมากฝีมือ ซึ่งสาวโมเองผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ และค่ายน้องใหม่อย่างเชน 2561 ของพี่ชอตก็ไม่รอช้ารีบคว้าตัวโมมาร่วมงานด้วยกัน ซึ่งงานนี้โม มนชนกได้เผยว่าตอนนี้หมดสัญญาแล้วประมาณปลายปี แล้วกลับมาเป็นฟรีแลนซ์อีกครั้ง มีละครติดต่อมาเยอะคิวอะไรโมก็ดูบทด้วย แต่ตอนนี้เรื่องแรกที่รับเรียบร้อยเป็นของพี่ชอตและพี่เอส ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาสโม แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นต้องรอติดตามชมกันต่อไปค่ะ